ทำไมนะตอนนั้นที่เราทำธุรกิจอะทำไมไม่มีใครบอกเราเรื่องนี้วะเนี่ยเป็นอารมณ์แบบนี้นะ
อื
ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนมันจะมีทิปส์บางทิปส์ที่รู้แค่เนี้ยโอ้โฮชีวิตฉันดีขึ้นเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทิปส์บางอย่างที่มันดูเล็กน้อยอะเฮ้ยมันมีค่าเหมือนกันนะมันมีความหมายกับเราในขณะนั้นก็เลยเป็นเหตุที่เริ่มทำเพจขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ เนาะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสนุกกว่าทุกๆวันนะทุกๆครั้งเราจะ คุยเรื่องซีเรียสจริงจังแต่วันนี้อยากคุยเรื่องที่มัน ได้สาระแล้วก็สนุกด้วยก็เลยถือโอกาสนี้นะ ชวนพี่ทิพย์ใช้คำว่าเป็นเจ้าแม่ SME ก็ว่าได้เจ้าแม่ SME ไทยแล้วกันเนาะมาเล่าให้ฟัง เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเนาะเบื้องที่หลายคนไม่รู้ กับ topic ที่ว่า how to become digital tip อยากรู้ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงมาเป็นพี่ทิพย์ Digital Tip ได้นะขอเสียงปรบมือให้พี่ทิพย์หน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นครั้งแรกที่ พี่ทิพย์มาเยือนฝั่งผมนะปกติผมจะไปฝั่งพี่ทิพย์
<chuckles>
ก็ประมาณ2ครั้งแล้วมั้ยที่เคยไปไลฟ์กับพี่ทิพย์ครั้ง2ครั้งประมาณนั้น
ใช่ ใช่ๆเราเคยไลฟ์กันหลายรอบนะขอบคุณน้องหนุ่ยมากๆที่ชวนมาด้วยนะคะสวัสดีทุกคนด้วย
โอ้ต้องขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยที่อุตส่าห์สละเวลามาก็รู้ว่าแหมคิวทองใช่เล่นเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทุกนาทีเรามีค่านะทุกค่าก็คือค่าใช้จ่ายค่าเน็ตค่าไฟค่าน้ำและยิ่งค่า
โอ้ <chuckles>
แพงนะ พี่ทิพย์ผมว่าหลายคนรู้จักพี่ทิพย์อยู่แล้วแต่ให้แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการเพจ Digital Tip ก็มาเองด้วยเอ้ยอันนี้สนุกแล้ว
มาด้วย
อ่ะแนะนำตัวเองอย่างเป็น
รู้งานรู้งาน
officially นิดนึงครับพี่
<chuckles>
ทิพย์เป็นใครทำอะไรอยู่ปัจจุบันครับผมเชิญครับ
ค่ะทิพย์นะคะมันทิตาค่ะก็ปัจจุบันเป็นเจ้าของเพจ Digital Tips Academy นะคะเราก็เป็นเพจที่ทำเรื่องของความรู้นะคะก็ให้ความรู้เรื่อง Digital Marketing นะคะสนุกๆแล้วก็ ในยามว่างก็มีจัดงาน จัดกิจกรรมนะคะก็มีงาน Digital SME Conference Thailand นะคะซึ่งมีคุณหนุ่ยมาเป็น speaker นะให้เกียรติมาตลอดนะคะแล้วก็มีงาน Social Media Platform Conference นะคะก็โดยส่วนใหญ่ Digital Tip ก็ passion เรื่อง education เนี่ยแหละเราก็จะทำอะไรก็ตามที่เป็นสื่อที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการทำดิจิทัลมากขึ้นค่ะ
โอ้โหฉะนั้นก็ชัดเจนเนาะเรื่องดิจิตอลเรื่อง SME ก็ต้องพี่ทิพย์คนนี้เลยนะทีนี้ผมอยากถามนิดนึงอ่ะเข้าประเด็นอยากรู้พี่ทิพย์ทำ Digital Tip เนี่ยมานานมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วครับ
อ๋อโอเคก็เราเปิดเพจปี 2017 ค่ะถ้านับมาถึงตรงเนี้ยก็ประมาณ5ปีแล้วนะคะ5ปีใช่
โอ้5ปีเอ๊ยจริงๆ5ปีก็ฟังดูเหมือนไม่นานมากนะจะว่านานก็นานไม่นานก็ไม่นานมาแล้วทำไมถึงทำ
อืม
Digital Tip Academy ขึ้นมาทำไมทำเพจขึ้นมาก่อนหน้านั้นทำอะไรครับจุดเริ่มต้นคืออะไรพี่ทิพย์
ค่ะก็โอ๊ยจริงๆนี่ดีใจมากเลยนะไม่ค่อยได้เล่าเรื่องเหล่านี้นะคะก็จริงๆสมัยที่เปิดเพจขึ้นมาตอนนั้นยังทำงานประจำนะคะก็ ดูแลแผนก Digital Marketing อยู่ที่บริษัท Workpoint นะคะแล้วก็ทีเนี้ยระหว่างที่ทำงานประจำอะเราก็เหมือนเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ไปด้วยแล้วก็มันได้เห็นหลายมุมเหมือนกันอาจจะคล้ายๆคุณหนุ่ยเหมือนกันคือพี่ทิพย์อะก็จะทำงานกับแพลตฟอร์มใช่ไหมทำงานกับ YouTube ตั้งแต่ยุคแรกนะ Facebook LINE ตั้งแต่หลายๆคนยังไม่ได้มีออฟฟิศในประเทศไทยเราก็จะแบบคุยกันไปคุยกันมากับ partner อย่างเงี้ยแล้วก็เวลามันมี feature ใหม่ๆเราก็จะได้ลองใช้ก่อนทีเนี้ยมันก็เลยเหมือนเห็น2มุมคือมุมของตัวเองที่เราก็ใช้เวลาหลังเลิกงานเสาร์อาทิตย์อะทำธุรกิจด้วยใช่ป่ะคะแล้วก็อีกมุมนึงก็เป็นมุมแบบ corporate ที่ มีโอกาสได้ทำงานกับฝั่งที่เป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมแล้วมันก็มีเหมือนมี gap บางอย่างที่เรารู้สึกว่า คือเรารู้สึกว่าเราโชคดีเพราะว่าเวลามันมีอะไรออกมาเนี่ยเราก็จะได้รู้เร็วแล้วก็เราเหมือนกับอยู่ในแหล่งข้อมูลข่าวสารหรือว่า แม้กระทั่งเวลามันมี seminar หรือมีงานอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ไปประชุมเรื่อยๆใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะอยากจะให้ SME ได้รู้เรื่องแบบนี้บ้างเพราะว่ามุมมันไม่เหมือนกันคือพอเป็นเราทำ SME อ่ะเราก็จะใช้เงินตัวเองลงใช่ป่ะทุกบาทก็แบบคิดอ่ะต้องคิดใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่า
<chuckles>
งั้นเราเอาสิ่งที่เรารู้อ่ะมาเขียนดีกว่าคือ Digital Tips เกิดมาเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็น Academy นะตอนแรกที่เกิดมาเนี่ยเกิดมาแค่อยากจะเหมือนเขียนอยากจะเขียนอยากจะบอกอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนไปเขียนมาก็เริ่มต้นจากการมีคน
อืม
inbox มาบอกว่ามาสอนหน่อยได้ไหมนะคะเราก็เลยเริ่มสอนก็เลยแบบค่อยๆมาซึ่งคลาสแรกจริงๆอ่ะเป็นการสอนน้องๆที่ลาออกไป <laughs> คือลาออกจาก Workpoint ไป
อื ม
แล้วก็เขาไปทำธุรกิจกันใช่ป่ะเขาก็บอกว่าพี่ทิพย์สอนให้หน่อยก็จะเป็นแบบคลาสแรกนี่คือ 7-8 คนนะตอนนั้นก็ยังแบบ
อืม
ยังเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยพอสอนเสร็จปุ๊บก็โพสต์รูปลงเพจว่าวันนี้ไปสอนน้องมานะคะแล้วก็เริ่มมีคนมาบอกว่าสอนหน่อยได้ไหมสอนหน่อยได้ไหมเราก็อ๋อเหรอได้สิก็เหมือนทำงานประจำอาจารย์ถึงศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็เปิดห้อง Starbucks สอนอันนี้น่าจะประมาณเปิดเพจมาสัก2ปีละนะคะสัก2ปี
อ๋อดูไม่ต่างอันนี้ไหม
ใช่แต่ก็ยังอยู่ใน work อยู่ใช่ๆ ตอนนั้นก็ทำงานอันนี้ก็จะเป็นน้องๆในแผนกอันนี้ YouTube ได้รางวัลยูทูบใช่ใช่ค่ะ
อ๋ออันไหน อันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อน้องแผนนี้ยูทูบนะโอ้โฮอันนี้กี่มีกี่
ใช่
sub ครับเนี่ยถึงได้ นี่คือรางวัล level ไหนครับเนี่ยดูไม่ธรรมดาเลย
ตอนนั้นน่าจะแบบจำไม่ได้แล้วอะนานแล้วแต่ว่า ก็ทำมาตั้งแต่ยังไม่ถึงล้านน่ะทำมาเรื่อยๆจนโอ้โฮตอนนี้ก็หลายสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รางวัลมาเป็น
โอ้โฮ ครับ
step เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะนี่ตอนนี้ยังแบบเพิ่งคลอดไม่นานเนี่ยเพิ่งมีลูก
เหรอ
อวบๆอยู่เออใช่
อ๋อ โอ้ ๆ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  โอเค อันนี้เปล่าครับที่ว่าสอน อันนี้คือเมื่อตอนไหน
อันนี้คือ รูปสมัยที่ทำงาน อันนี้เป็นแบบตอนที่ทำงานค่ะ
อืม อืม
คือจริงๆครั้งแรกสุดก็เข้าไปทำคือไปเปิดทีวี Satellite เลยเป็นยุคนั้น
อืม
ค่ะ
โอ้โฮ
ใช่ ก็สนุกดี
พี่ทิพย์นี่จริงๆอยู่วงการทีวีมากี่ปีแล้วครับแบบนี้
อุ๊ยสวัสดีพี่บีด้วยค่ะก็ อยู่วงการทีวีใช่เปล่าน่าจะตั้งแต่ปีประมาณ10ปีที่แล้วอะ2012 2013ประมาณนั้นน่ะค่ะ
แล้ว
ใช่
เออ 10 ปีที่แล้ว แรกเริ่มพี่ทิพย์ทำอะไร ถามได้ไหมครับ
จริงๆจริงๆตอนเรียนจบอะอยู่ Consumer ก็คืออยู่ Unilever นะคะแล้วก็ทำ
เออ เออ
Consumer มาตลอดเลยทำมาประมาณ7-8ปีแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกอิ่มๆ <chuckles> เริ่มรู้สึกแบบอิ่มตัวก็เลยไปเรียนต่อก็ใช้เงินเก็บตัวเองเนี่ยก็คือทำงานสะสมตังค์ใช่เปล่าก็เก็บเงินมา7-8ปีก็เอาเงินน่ะไปเรียนต่อพอเรียนต่อเสร็จปุ๊บกลับมาก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนสายทีเนี้ย
อื มๆๆๆๆ
ก็อยากทำงานทีวีนะตอนนั้นอยากเป็นเบื้องหลังแล้วก็เลยไปสมัครแต่ background เราอ่ะมันเป็นการตลาดใช่ป่ะก็มันก็ไม่ได้จับงาน production หรอกเขาก็ให้ทำ marketing เนี่ยแหละแล้วก็พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เจอโปรเจกต์แรกเลยคือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ช่อง Workpoint กำลังคิดกันอยู่ว่าจะทำสถานีไหมนะคะคือช่วงนั้นเป็นยุคเปลี่ยนผ่านถ้าใครจำได้เนี่ยมันเป็นยุคที่เริ่มมีทีวีดาวเทียมขึ้นมานะคะแล้วก็
อืม
ปกติช่องเนี่ยของ Work เนี่ยเราผลิตรายการเข้าช่องหลักนี่คือโอ้โหย้อนกลับไปนานมากนะแต่ตอนที่ทิปเข้ามาเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่บอร์ดกำลังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะทำดีทำไม่ดีแล้วก็บังเอิญมีเราเข้ามาเขาก็เลยบอกว่าผู้ใหญ่ก็เลยบอกให้โปรเจกต์นี้มาทำก็ให้ทำทีวี satellite เราก็ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบดีลสถานีทำทุกเรื่องหาเลขช่องเอาช่องจนขึ้นให้ได้ทำผังตั้งแต่แบบ day one เลยซึ่งมันก็กลายมาเป็นช่อง Workpoint Digital ทุกวันเนี่ยแต่ว่าจุดเริ่มต้นตอนนั้นน่ะเกิดจาก
อืม
Satellite ก่อนค่ะ
อืมก็คือจากทีวีแรกเริ่มโอ้โฮพอพูดถึงช่องดิจิทัลนี่นึกออกอะผมเจอรูปที่พี่ทิพย์บอกแล้ว รูปที่สอนใน Starbucks คือรูปนี้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ๆอันนี้รูปแรกเลยอะเออ
อา โมเมนต์มันเป็นยังไงตอนนั้นที่สอนใน Starbucks แล้วยังไงแล้วมันกลายมาเป็นแบบ
เออ
Digital Tip Academy ได้ยังไงอะจุด
<chuckles>
tipping point ตรงนั้นเป็นยังไงพี่ทิพย์
บังเอิญเนาะ คือเนี่ยถ้าดูในรูปนี่คือท้อง 7 เดือนนะ เนี่ยท้อง 7 เดือน
ฮะ
แล้วแบบน้องอะให้ไปสอน ก็เลยอะไปแบบท้องแก่ๆอะก็ไปสอนยืนสอนกันอย่างเงี้ยสนุก คือจริงๆอะพี่ว่าพี่คงเป็นคนชอบสอนแหละ เหมือนกับเป็นพวกเด็กแบบติวหนังสือเพื่อนอะ เวลาเด็กๆก็จะชอบติวหนังสืออะไรเงี้ย เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราติวเพื่อนน่ะเราเหมือนได้ติวตัวเองไปด้วย มันก็เลยมีนิสัยนั้นอยู่ แล้วก็ตอนที่น้องมาให้สอนก็ enjoy นะ ก็นั่งทำสไลด์ เอ๊ะ จะสอนอะไรเขาดีอะไรแบบเนี้ย แล้วพอทำเสร็จก็รู้สึก fulfill ประมาณนึง คือตอนที่สอนก็รู้สึกว่า เออ ดีแฮะ ฉันแบบ feeling ดีอะไรเงี้ย พอมีคนเริ่มมาถามว่าช่วยมาสอนหน่อย เราก็ เอ๊ะ ยังไงดี ก็เปิดห้อง Starbucks ใหม่ แล้วก็นั่งสอนกันใน
อืม
Starbucks ก็เริ่มจากคลาสแรกๆก็ 8 คน 9 คน แล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ย พอประมาณเดือนที่2 ตอนนั้นท้อง 8 เดือนละ มันก็เริ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 20 กว่าคน อ่ะ เราก็เริ่มเปิดโรงแรมแถวบ้าน
โอ้
สักพักหนึ่งก็เริ่มแบบ 30 คน พอเดือนต่อไปก็ไปคลอดละ อ่ะ คลอดเสร็จปุ๊บ
โอ้
กลับมาก็ อีกแวบนึงอ่ะ ก็เริ่มแตะเป็น 50 ละ แล้วก็ค่อยๆเริ่มเหมือนโตมาเรื่อยๆจากตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
โห
มันก็มีความแบบปากต่อปากบ้างอะไรบ้าง หรือมันอาจจะเป็นวิชาที่ณขณะนั้นคนกำลังสนใจพอดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนกับ ก็มากับช่วงเวลาตรงนั้นแบบนี้
อืมโอ้โฮแตะไปถึง50คนอ้าว แล้วจังหวะจุดไหนที่เริ่มเปลี่ยนจากเพจ Digital Tips มาเป็น Digital Tips Academy ครับ
ก็ เริ่มรู้สึกว่าชอบมาก คือเริ่มรู้สึกว่าการสอนเป็นเรื่องที่เรา
อืม
fulfill อะ มีความสุข แล้วก็เริ่มรู้สึกว่า เออ เราก็น่าจะทำให้มันชัดเจนว่า Digital Tips เนี่ยมันคืออะไร ก็เลยคิดว่า เออ ถ้างั้นเราก็บอกไปชัดๆเลยว่าเราเป็น Academy อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ซึ่งมันก็น่าจะประมาณปีที่2มั้งที่เราเปลี่ยนชื่ออะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทำมาจากจุดนั้น
อืมแล้วสิ่งที่สอนน่ะถามแบบนี้ครับในช่วงแรกที่สอนเนี่ยพี่ทิพย์สอนอะไรบ้างในตอนนั้นที่สอนบ่อยๆหน่อยนอกจากเฟซบุ๊กยูทูบพวกเนี้ย Instagram มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
จริงๆพวกดิจิทัลเรื่องคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็สอน เพราะว่าเวลาทำงานจริงๆอ่ะสิ่งที่ใช้เยอะที่สุดคือการดูพวก Analytics หลังบ้าน แต่ว่า
อืม
พี่อยากจะเป็นเชิงคอนเทนต์ซะเยอะ เพราะว่าเราเป็น content creator นะเราทำบริษัทคอนเทนต์มาตลอดอะไรเงี้ย มันก็จะมีมุมที่เวลาที่เราเอา stat มาวิเคราะห์ แล้วเราแปลงสารนั้นนะเอามาเป็น output ที่ทีม production เขาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบทำ แล้วก็จริงๆสมัยก่อนน้องจะชอบแซวว่าพี่อะเป็นพวกแบบดู stat เป็นอาหารนะดูเช้ากลางวันเย็นเหมือนคนโรคจิตอะดูแล้วก็ชอบแบบนั่งคิดว่าเอ๊ะตัดยังไงดีว่าเอาอะไรไปลงอันไหนดี
<chuckles>
ช่วงไหน peak ช่วงไหนไม่ peak เอ๊ะคนคอมเมนต์ว่าอะไรนี่เราชอบมากเลย ก็จะมีเรื่องแบบนี้ที่ชอบสอนค่ะแล้วก็จริงๆตอนนั้นก็เปิด
อืม
train ให้น้องๆใน Work ด้วยใน Workpoint เองเราก็จะชอบแบบ
ครับ
คือเป็นนิสัยเนาะเวลาอยู่ไหนก็แบบต้องเปิด train อะทำไมไม่รู้แล้วก็เปิดให้แบบแผนกนั้นแผนกนี้มาฟังอะไรแบบเนี้ยก็สนุกๆค่ะแต่ว่าจริงๆจริงๆถ้าเป็นเรื่องคอนเทนต์น่ะค่อนข้างเป็นเนื้อเป็นตัวเรามากเลยเพราะเราอยู่กับสิ่งนี้มาแบบตลอดเวลา
อืม อืมฟังดูเห็นจุดต่างชัดทีนี้ระหว่างฟังผมเริ่มมีคำถามแล้วแรกๆพี่ทิพย์บอกพี่ทิพย์สอนน้องๆใน Workpoint แล้วจุดไหนพี่ทิพย์ถึงมากลายขั้นเริ่มมาเป็น target SME จนทำให้พี่ทิพย์เนี่ยวันนี้ผมว่าถ้าจะนิยามว่าเป็นเจ้าแม่
อืม
SME ของไทยเนี่ยผมว่าคำนี้ไม่น่าจะผิดนักอยากรู้ในจุดนี้ครับ
ค่ะ จริงๆช่วงที่ทำงานน่ะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็
อันนี้ใช่ไหมครับ
จริงจริงๆใช่ใช่ค่ะอันนี้แหละอันนี้ธุรกิจแรกเลยคือ ทำไมไม่รู้พี่เนี่ยมักจะเขียนคอนเทนต์แล้วได้ธุรกิจแบบไม่ตั้งใจ คือธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจอาหารคลีนซึ่งเกิดมาด้วยเรื่องราวเดียวกันคือคล้ายๆ Digital Tip เลย Clean Food เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราอะก็เป็นคนแบบแต่ก่อนก็อ้วนไงใช่เปล่าอ้วนแล้วก็ต้องศึกษาหาวิธีว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะแบบลดน้ำหนักได้ซึ่งลองมาแล้วทุกวิธีคือบอกพี่บอกได้เลยว่าการลดน้ำหนักทุกวิธีในโลกเนี่ยพี่ว่าพี่ลองมาแล้วประมาณสัก90%เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยน้ำหนักประมาณ65คือเนี่ยตัวเท่านี้นะหนักกว่านี้ประมาณ20กิโลนะพี่เนี่ย
ฮะ
เออ
โอ้โฮโอเค
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพี่ก็เลยเริ่มเขียนเพจให้ความรู้เรื่องของอาหารเขียนไปเขียนมาก็อารมณ์เดียวกันเลยก็มีคนน่ะมาบอกว่าชอบมากเลยคอนเทนต์ที่เราเขียนน่ะมีอาหารให้สั่งไหมแล้วอารมณ์ก็แบบ เออสนุกดีว่ะเออแปลกดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเป็นคนทำอาหารให้ก็บอกพี่เลี้ยงบอกว่าเนี่ยเขามีคนมาสั่งอาหารนะเราลองทำให้เขาไหมแล้วก็คิดกันวันนั้นเลยนะนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยช่วงพักกลางวันก็แบบก็สั่งสติกเกอร์ออกแบบสติกเกอร์อะให้ AI ออกแบบออกแบบเสร็จปริ้นสติกเกอร์เสร็จตอนเย็นก็ไปแมคโครซื้อกล่องแล้วก็แบบทำอาหารกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าเขาชอบเขาชอบเสร็จเขาก็เริ่มแชร์ทีเนี้ยมันก็เลยเกิดเป็นธุรกิจแรกขึ้นมาก็คือชื่อ
อืมๆๆ
Clean Food BKK นะคะแล้วก็
อืม
จากตรงนั้นแหละเป็นครั้งแรกที่เราอะเริ่มเอาวิชาที่เราได้มาจากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแล้วมาลองทำในธุรกิจเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นแบบอยู่ๆก็มีเงินทุนมาโฆษณาอะไรไม่มีนะก็ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำซึ่งมันก็โตแล้วก็รู้สึกว่า โดยที่ไม่ได้ใช้เงินยิง ad ด้วยคือใช้น้อยมากส่วนใหญ่ใช้กับการลองผิดลองถูกของตัวเองอะไรแบบนี้แต่มันก็ค่อยๆโตไปเรื่อยแต่ว่าณจุดนั้นเป็น
อืม อืม
process ที่ทำให้เริ่มเข้าใจเพราะว่าอาหารเนี่ยมันมีจุดรั่วหลายเรื่องเช่นแบบสมมติเราทำอาหารถูกต้อง คนรับสมมติว่าไรเดอร์เนี่ยรับผิดรับผิดแอดมินกรอกผิดหรือว่าคนคือมันมีรอยต่อเยอะที่มันจะ error ได้ใช่ป่ะเราก็เหมือนต้องพยายามหาวิธีหรือพยายามเข้าใจ คอนเทนต์ก็ทำเองถ่ายเองตัดวิดีโอทำทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันทำให้เราเข้าใจมากเลยว่าอ๋อเฮ้ยมันมี pain อย่างนี้แหละแล้วมันจะมีบางทิปอย่างนี้คือพี่รู้สึกว่าตอนที่พี่เริ่มมาทำ Digital Tips เนี่ยมันเกิดจากเรื่องนึงก็คือว่าเรารู้สึกว่าทำไมนะตอนนั้นที่เราทำธุรกิจอะทำไมไม่มีใครบอกเราเรื่องนี้วะเนี่ยเป็นอารมณ์แบบนี้นะ
อื
ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนคล้ายๆกับเวลาน้องหนุ่ยแบบไปค้นเจออะไรบางอย่างสมมติเราเจอ
ม
Google Trend เราเจอ Bitly เราเจออะไรง่ายๆนี่แหละมันจะมีทิปส์บางทิปส์ที่รู้แค่เนี้ยโอ้โหชีวิตฉันดีขึ้นเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ทิปส์บางอย่างที่มันดูเล็กน้อยอะเอ้ยมันมีค่าเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราลองสังเกตตัวเองอย่างว่าบางทีเราไปนั่งเรียนหรือเราไปเข้าคลาสอะไรเงี้ยถามว่าเราจำได้ไหมเราจำไม่ได้หรอกเราไม่ได้จำทั้งหมดได้นะแต่เราจำบางอย่างในคลาสนั้นได้เช่นสมมติว่า
ครับ อ๋อ อืม
พี่อาจจะจำทิปส์บางทิปส์ได้อาจจะจำ tools บาง tools ได้แล้วแบบเฮ้ยอันนี้ดีแฮะแล้วพอเอากลับไปใช้อะชีวิตมันดีขึ้นเลยเนี่ยมันเป็น hack แบบเนี้ยที่เราชอบเราก็เลยรู้สึกว่า มันมีความหมายกับเราในขณะนั้นก็เลยเป็นเหตุที่เริ่มทำเพจขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้โฮจากจุดผมชอบอันนี้นะที่พี่ทิพย์บอกก็คือเหมือนไปเจอเคล็ดลับทิปเล็กทิปน้อยใช้คำแบบนี้ได้ไหมทริกเล็กทริกน้อยแล้วก็เก็บเอาเข้ามาใช้เออในมุมหนึ่งอะเรามักจะเจอการสอนประเภทแบบสอน concept ใหญ่ๆ กว้างๆเนาะแต่อาจจะไม่ได้มีจุดที่มัน practical แบบเอาไปใช้งานได้จริงแล้วจุดไหนที่ SME คนอื่น เริ่มเดินเข้ามาหาพี่ทิพย์เยอะขึ้นจนพี่ทิพย์เริ่มถูก register ว่า SME ต้องมาเรียนกับพี่ทิพย์พี่ทิพย์ถึงได้เป็นเจ้าแม่ SME ในวันนี้ได้
โอ้ยตายแล้วก็ไม่ถึงขนาดเป็นเจ้าแม่นะแต่ว่า พี่ว่าหนึ่งก็คือคงเป็นเรื่องบอกต่อนะเรื่องหนึ่งคือบอกต่อเพราะว่าในคลาสปกติเราก็จะมีแชร์ริ่งกันว่าใครรู้จักมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย 80% ก็คือเพื่อนบอกเพื่อนแนะนำต่อๆกันมา แบบน้องมาเรียนก็ส่งเจ้านายมาเรียนเจ้านายส่งน้องมาเรียนเพื่อนพี่น้องบอกกันอะไรแบบนี้อันนี้เป็นจุดแรกแล้วก็พี่ว่าจริงๆอีกจุดหนึ่งที่เริ่มจะชัดๆนะน่าจะเป็นจุดที่เราจัดงาน Seminar on Stage ที่โรงละคร K-Bank อันนั้นก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งสำคัญเหมือนกันค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนเราเพราะว่าจากเดิมทีเราก็สอนใช่ป่ะก็สอนปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเริ่มมี
อืม อื ม
Seminar on Stage งานนั้นขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันทำให้หลายๆคนอาจจะได้รู้จักเรามากขึ้นอะไรแบบนี้น่าจะเป็นจุดนั้น